สำหรับในช่วงเวลาของรายการบอกข่าวชาวบ้านในวันนี้นะครับผมเองก็จะพาท่านผู้ฟังนะครับไปพูดคุยกับท่านชาวลิตวิกุลชัยกิจนะครับหรือว่าสจมอไซค์ที่เรารู้จักกันนะครับในโลกโซเชียลเนี่ยนะแล้วก็ท่านก็เป็นเครือข่ายของสวทแม่สอดนะครับที่ได้ส่งข้อมูลข่าวสารมาให้ได้ออกอากาศประชาสัมพันธ์กันมาโดยตลอดนะครับวันนี้นะก็ได้โอกาสจากคุณชวลิตวิกุลชัยกิจอีกครั้งหนึ่งนะในการที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวนะการเดินทางของท่านที่ท่านนั้นได้เดินทางไปท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับในพื้นที่จังหวัดตากแล้วก็จะได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสวัสดีครับคุณชวลิตครับ
สวัสดีครับคุณดิเลก และสวัสดีท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับผมชวลิต พิกุลยจิตครับ
ครับผมนะครับวันนี้นะคุณชวลิตจะพาไปเที่ยวที่ไหนครับ
จะพาไปเที่ยวที่ ชุมชนชาติพันธุ์ด่านแม่ละเมานะครับ
ครับ
เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับต้นเดือนธันวาคมนะครับผมมีโอกาสได้ไปเที่ยวและร่วมกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาตาก เป็นการท่องเที่ยวชุมชนชาติพันธุ์ ของตำบลด่านแม่ละเมาครับ
ครับ คือด่านแม่ละเมาเนี่ยเดี๋ยวพูดถึงภาพรวมสักหน่อย อ่าที่คุณชวลิตได้ไปเนี่ยก็คือเขามีการจัด แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นทางธรรมชาติรวมถึง ทางด้านของวัฒนธรรมด้วยถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับเป็น แหล่งท่องเที่ยวใหม่นะครับเป็นเปิดใหม่นะฮะเป็น แหล่งท่องเที่ยวแบบชาติพันธุ์สี่ชุมชนครับชมวัฒนธรรมวิถีชีวิตท่องเที่ยวธรรมชาติมีสี่ชุมชนนะครับก็จะมีบ้าน ชุมชนบ้านปางซ่านเป็นชาวไทยนะครับ
ครับ
ชุมชนบ้านปากาเป็นชาวปากกยอนะครับ ชุมชนบ้านธงชัยเป็นชาวพี่น้องม้งนะครับ
ครับ
และชุมชนดอยมูเซอร์ก็จะมีบ้านห้วยปลดและบ้านส้มปล่อยเป็นชาวมูเซอร์ครับ
อืมครับ แล้วก็บ้านส้มปล่อยแล้วก็มีอันแรกนี่บ้านปางซ่านเนาะบ้านปางซ่าน
บ้านปางซ่านครับ
ครับคนไทยพื้นราบ
แล้วก็บ้านผักกา
ครับ บ้าน
บ้านธงชัย และก็ชุมชนอีกสองหมู่นะครับเป็นชุมชน
ครับ
ชนเผ่ามูเซอร์ก็คือบ้านห้วยปลดและบ้านส้มปล่อยนะครับ
อืม
แต่วันนี้นะครับจะมาเล่าให้ฟังสักสองหมู่บ้านก่อนนะครับคือชุมชนบ้านปากกาและบ้านธงชัยครับ
ครับ อ่าบ้านบ้าน
ครับ
บ้านพากาเนี่ยเป็นหมู่บ้านของชาวปกาเกยอ บ้านธงชัยนี่เป็นชาวม้งอ่ะทีนี้
ครับ ประมาณประมาณนี้ครับ
ครับ ครับมีมีจุดอ่าเด่นหรือว่าอันน่าสนใจยังไงครับเชิญเลยครับ
คือโครงการนี้เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนต่อยอดแหล่งท่องเที่ยวเดิมที่มีอยู่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนชาติพันธุ์ตำบลด่านแม่ละเมาครับกิจกรรม
ครับ ครับ
ของบ้านปากกานะครับที่ไฮไลท์นะครับการนั่งรถอีแต๊กนะครับนั่งรถอีแต๊ก นั่งไปตามเส้นทางวิถีของชาวบ้านปากกานะครับ ที่เส้นทางนี้เป็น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 ร่องน้ำนะครับ
ครับ
คือชาวบ้านส่วนมากจะใช้ สัญจรไปทำ ทำไร่ทำนาครับทำสวนครับ
อืม
ระยะทางประมาณสามกิโลเมตรครับ
เอาก็คือใช้เส้นทางนะครับเหมือนว่าไปไอเดินเดินทางไปตามอ่าลำห้วย ลำธารนี้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ เส้นทางที่ผ่านลำห้วยนะครับคุณดิเลก สวยงามมากนะฮะระยะทางสามกิโลเมตรเป็นลำธารน้ำใสนะครับ
อืม
ต้นไม้ป่าไม้ที่หายาก มีอยู่เลยนะครับครับซ้ายขวาจะผ่านกระต๊อบชาวบ้านทำด้วยตองตึง
ก็ก็
ริมทุ่งนานะครับ และทิวทัศน์สวยงามมากนะครับเป็นเป็นเป็นลักษณะเดิมๆวิถีชีวิตของชาวปากกยอนะครับ
ครับ
ทุ่งนาสวยงามมากครับ
ก็คือหมายถึงว่าเอ่อเราไปที่หมู่บ้านอ่าบ้านพากาเนี่ยนะครับก็ไปติดต่อนะที่ที่หมู่บ้านแล้วก็จะมีผู้นำพาอ่าไปเที่ยวอย่างเงี้ยเนาะเป็นเป็นอ่าไกด์ประจำหมู่บ้านไกด์ท้องถิ่นที่จะพาเราไปเที่ยว
ครับ ครับไกด์ท้องถิ่นครับ
อ่าซึ่งเราสามารถที่จะเลือกเขาเรียกว่านั่งรถอีแต๊กบ้านเรารถอีต่อเนี่ยเนาะอ่า
ครับ ครับอีแต๊กอีแตนอะไรฮะครับ
ในการที่จะเอ่ออ๋ออีแต๊กอีแตนครับแล้วก็ ท่องเที่ยวโดยอ่านั่งรถอีต๊อกอีต่ออีแตนไป นะล่องไปตามเส้นทางของหมู่บ้านนะประมาณสามกิโลกว่านะครับทีนี้
ครับ ครับ ประมาณนี้ครับ
ครับผม
ครับ
ทีนี้
คือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นนะฮะจุดเริ่มต้นที่ที่จะเดินทางเนี่ยเราต้องสตาร์ทที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลด่านแม่ละเมาก่อนครับ
ครับ อ๋ออบตด่านแม่ละเมาครับก็คือบ้านห้วยยะอุ
ครับ
อ่าทีนี้เนี่ยเราก็ไปติดต่อที่อบตถูกต้องไหมครับว่าเนี่ยเราประสงค์ว่าอยากจะมาท่องเที่ยวนะเชิงวัฒนธรรมของอ่าหมู่บ้านของตำบลด่านแม่ละเมาก็ จะมีเจ้าหน้าที่ให้คำแนะนำ
มีให้คำแนะนำครับเดี๋ยวหลังจากที่เราเดินทางโดยอีแต๊กอีแตนเนี่ยไปลำคลองคือลำห้วยที่เดินทางไปเนี่ยเป็น ลำห้วยยะอุนะครับ
ครับ
ที่ที่คุณดาลี่นะฮะมัคคุเทศก์เนี่ยดาลี่คุณดาลี่บอกว่า คำว่าห้วยยะอุเนี่ยมาจากภาษากะเหรี่ยงความหมายคือเป็นห้วยที่มีปลาอยู่ชุมชนเป็นจำนวนมาก ที่ไหลมาจากต้นน้ำที่บ้านห้วยปลาหลดไหลมารวมกันที่บ้านห้วยยะอุประมาณนี้ครับที่คุณดาลี่นะครับมัคคุเทศก์หมู่บ้านเล่าให้ฟังนะครับ
ครับ อืม
แล้วพอหลังจากนั้นก็จะไปเยี่ยมชมเขาเรียกเจดีย์นะครับเจดีย์หมู่บ้าน
ครับ
เจดีย์สวยงามมากนะครับแล้วก็มีสินค้า ของพี่น้องชาวบ้านปากกานะครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อปักขยอ มีจำหน่ายนะครับมีจำหน่ายครับ
ครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชน นะ
ครับผลิตภัณฑ์ชุมชนครับ
คือในจุด อ่านอกเหนือจากการได้ไปช้อปปิ้งแล้วเนี่ยนะอ่าแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติก็คือเราล่องไปดูธรรมชาติสองข้างทางของลำห้วยที่ห้วยยะอุ
ครับ ครับ
ทีนี้มีมีจุดจุดไหนอีกไหมครับที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของของหมู่บ้านพะกาเนี่ยครับคุณชวลิตครับ
ครับ ก็จะมีไฮไลท์ก็คือไปนักท่องเที่ยวเนี่ยทริปท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีไปทานข้าวที่กลางทุ่งนาลำห้วยนะครับ อาหารเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวบ้านพะกานะครับเป็นอาหารพื้นบ้าน นะครับวิถีชีวิต เป็นธรรมชาติมากเลยครับทานแบบบ้านๆทุ่งนานะครับแพ็กเกจเนี่ยนะครับ
ครับ
นะครับ
เออแล้วอาหาร
แล้วในหมู่บ้านก็จะเป็นวิถีชีวิตชาวปากายอเขามีทอผ้าตามตามบ้านแต่ละบ้านนะฮะทอผ้าพื้นเมืองของ พี่น้องชาวปากายอนะครับ
ครับ
ท่านใดสนใจ อยากท่องเที่ยวนะครับก็ติดต่อได้ นะครับที่คุณ ดาลี่นะครับหรือนายสุภชัยหาไทยเด่นดวงนะครับมัคคุเทศก์ของเรา เบอร์โทรศูนย์แปดหก สองศูนย์สาม หกสี่สองเจ็ด ศูนย์ แปดหก สองศูนย์สาม หกสี่สองเจ็ด นะครับหรือ ติดต่อไปที่สำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลด่านแม่ละเมา ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด ศูนย์ ห้า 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 ศูนย์ แปด ห้า ห้า แปด
อ่ะอันนี้ก็คือในส่วนของการติดต่อนะอ่ะก็มีทั้งอบต.ด่านแม่ละเมานะครับแล้วก็คุณสุภชัยหาไทยเด่นดวงนะครับที่ที่จะรับหน้าที่นะเป็นคนนำเที่ยวนะครับเอ่อเมื่อสักครู่ก็บอกว่ามีมีเมนูอาหารพื้นถิ่นของชาวปกากยอเนี่ยคุณชาวลิตพอจะบอกได้ไหมครับว่ามีเมนูอะไรบ้างครับที่ที่ได้
ครับ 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 อ่า
ทานในวันนั้น
อันนั้นก็เป็นข้าวข้าวพื้นบ้านครับหุงนุ่มดีนะครับ
ครับ
แล้วก็จะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ แกงคั่วคั่วหมูปลาคยออะไรประมาณเนี้ยอ่าอ่ามีมีพริกมีครับมีพริกมี
อ๋อแกงคั่วหมูดำแล้วมั้ยฮะ
เครื่องเทศมีใบมะกรูดอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันอร่อยประทับใจตรงนี้ฮะ
ครับ ครับสมมุติว่าไปไปเที่ยวเนี่ยว่าไปไป one day trip หรือว่าไปเที่ยวไปกลับหรือว่าจะนอนค้างคืนก็ตามแต่ส่วนใหญ่แล้ว
ครับ
ถ้าถ้าไปเนี่ยก็คือหนึ่งอ่ะไปเที่ยวชมธรรมชาติไปกราบไหว้เจดีย์ประจำหมู่บ้านไป
ครับ
อุดหนุนผลิตภัณฑ์สินค้าของชาวปกากยอนะครับตรงเนี้ย
ครับ
เขามีแพ็กเกจยังไงบ้างครับคุณชวลิตพอทราบไหมครับ
มี ที่ไปวันแรกจะเป็นการเปิดเส้นทางสำรวจเส้นทางนะครับ
อ๋อครับครับ
เป็นเป็นครั้งแรกนะครับคือเป็นไปลักษณะไปกลับนะครับก็ใช้เวลา ท่องเที่ยวตรงนั้นก็ประมาณสองสองชั่วโมงกว่าๆนะฮะนั่งรถอีแต๊กไปชมธรรมชาติก็ค่อยไปนะครับเป็นเป็นเป็นนั่งรถอีแต๊กบ้านนอกเรานะค่อยๆไปชมธรรมชาติใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆนะครับแพ็กเกจนี้ครับ
ครับ
เป็นการเริ่มต้นนะครับเปิดเส้นทางนะครับ
อืมแล้วยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวด้วยหน้าหนาวแบบนี้นะไปเที่ยว แถวบนเขาบนดอยนี่ก็น่าจะ นะครับบรรยากาศก็น่าจะดีนะคุณชวลิตเนาะ
อากาศเย็นดีครับสบายมากนะครับเป็นเป็น
อืม
ครั้งแรกที่ที่เคยไปท่องเที่ยวนั่งอีแต๊กมาระยะทางสามกิโลเมตรใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆค่อยๆไปชมธรรมชาติสวยงามมากครับไม่ใช่วิ่งไวนะครับมันวิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปเรื่อยๆนะตามร่องน้ำบางที่ก็วิ่งในน้ำบางที่ก็วิ่งบนเนินเขาอะไรไปอย่างนี้สวยงามมากครับประทับใจมากแต่
ครับ
ท่าน ผู้ฟังต้องไปไปด้วยตัวเองครับไปด้วยตัวเองครับ
ครับก็คือตรงนี้เนี่ยวันที่คุณชวลิตไปเนี่ยเป็นการเปิดเส้นทางการท่องเที่ยวนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าท่านอยากจะไป
ใช่ครับ
ท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะหรืออะไรเนี่ยท่านก็ติดต่อที่องค์การบริหารส่วนตำบล ด่านแม่ละเมานะหรือว่าคุณเนี่ยดาลี่สุภชัยหทัยเด่นดวงก็พูดคุยตกลงราคากันได้
ใช่ครับ
เนาะ
ได้ครับ
ว่าว่ามีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง
ครับการ การเดินทางครั้งนี้นะครับ
ครับ
พอดีมันเป็นการเปิดเส้นทางนะครับก็จะมีท่านดรประคองสายจันทร์นะครับผู้จัดการสำนักงานพื้นที่พิเศษหรืออปทสี่ที่จังหวัดสุโขทัยร่วมเดินทางในครั้งนี้ด้วยแล้วก็จะมีคุณธมนวันเจริญวงศ์พิสิทธิ์นะครับผู้อำนวยการ สำนักงานท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานตาก ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมี ท่าน รักษาการปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล ด่านแม่ละเมาและทีมงานอบตด่านแม่ละเมานะครับแล้วก็ยังจะมี สถานที่ผู้ประกอบการรีสอร์ทท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่มาสังเกตการครั้งนี้ด้วยครับ
ครับ
ครับ
อ๋อก็เป็นการเปิด เส้นทางท่องเที่ยวเนาะเพราะฉะนั้นในพื้นที่อำเภอแม่สอดของเราเนี่ยก็มีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะอันนี้ทางด่านตำบลด่านแม่ละเมาเนี่ย
ครับเปิด
เขาก็มีการ ดำเนินการในใน การท่องเที่ยววิถีชุมชนเนาะ ธรรมชงธรรมชาตินะไปดูวิถีชีวิตเนี่ยหลายชาติพันธุ์หลายชนเผ่านะครับอันนี้เราพูดถึงบ้านพากาเนี่ยนะ
ใช่ครับ
<laughs> ก็ยังยังไม่จบเลยนะเดี๋ยวมีหมู่บ้านอื่นอีกนะครับอ่ะก็เบื้องต้นเนาะในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆท่านก็ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ที่เราให้ไว้ก็คือ ศูนย์ แปด หก สอง ศูนย์ สาม หก สี่ สอง เจ็ด นะคุณสุภชัยหทัยเด่นดวงหรือว่าอาจจะ เสิร์ชข้อมูลดูได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลด่านแม่ละเมานะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณชาวลิตวิกุลชัยกิจนะครับที่ได้ไปท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เอาประสบการณ์มาบอกเล่าสู่กันฟังก็จะเป็นการแนะนำกัน แหล่งท่องเที่ยวของบ้านเราด้วยด้วยช่วงนี้เนี่ยรัฐบาลก็มีส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศด้วยแล้วเราเที่ยวเนี่ยในชุมชนของเรานะก็จะได้ประโยชน์นะมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับชาวบ้านก็จะได้มีกำลังใจกันด้วยนะในการที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวสายที่เรียกว่าชอบเนาะสายธรรมชาติสายผจญภัยอะไรต่างๆเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นทริปที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณชวลิตวิกุลชัยกิจ ไว้เป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ได้มาพูดคุยกันนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ